อ้ายเพิ่นฉีดอั่น ฉีดยายางจ้ายางไฟไหม้ซ่อมแซม คือโอ้มันมันแดงละติ โอ้นี่บ่อ้ายว่า
ปล่อยไฟ ปล่อยไฟสั่นเลือดพุ่นนะ
อืม ให้ความชุ่มชื้น ซอยมันพี่น้อง
ร้องไห้โอ้มันใหม่เลย
ฮะ
ยังอ่อนๆอยู่เลย
ฮะ
ยังอ่อนๆอยู่เลย
นี่ยางไฟไหม้พี่น้อง ฟื้นฟูเพิ่น มือละคล้อง หาเพิ่นขึ้นเนาะพี่น้อง ตะลิต้นศาสตร์ ยางเพิ่นก็มีชีวิตเด้อค่ะต้นไม้เนาะ คันคนฮักต้นไม้ก็สิฮู้ว่าเพิ่นก็มีชีวิต คือกันกับคนนี่ล่ะ ถูกเผามาก็ฮ้องไห้คือคนนี่ล่ะพี่น้อง
ใส่ออยไฟ
อืม นี่พี่น้อง
อยู่ไหมเนี่ย เป็นยังไงไหมเนี่ย
แถวนั้นไอซิดเบิดแล้วบ่ทางพุ่น
เออ
ฮอดคลองนี่บ่บัดนี้
เออข้องที่หาเนี่ย
คือเพราะว่าอ้ายเพิ่นฉีดมาล่ะค่ะฉีดมาแต่พุ่นละคลอง มือละคลองอ้ายเนาะเนาะพี่น้อง เพิ่นจะลงเพิ่นฉีดมือละคลอง
เบิ่งฝนตกนี่จักจันมันสิยั่งบ่
ใช่
จักจันหลายได้อนี่นี่
มันไปอยู่ไสบัด
รอลุ่นเบิ่งฝนตกมันสิขึ้นมาบ่
โอ้
หรือมันตายแล้วบ่
ไฟลวกมันตายแล้วอันนี้จ้ะ ฉีดใส่เหงามันเพราะว่าจักจั่งใดล่ะพี่น้องเอ้ยจักสิฟื้นบ่ฟื้นแต่ว่าเฮาเฮาก็เป็นคนฮักต้นไม้เฮาก็ซอยได้เต็มที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อ่านี่ยานมันตาย
ฮะ
ไฟมัน กำลังสิฟื้นฟูก็เลยเจอไฟตืมอีก โอ้โห
สู่ทรหดขนาดติ อันนี้คือแตกออกตัวนั้น อันนี้คือแตกโอ้มันแตกบ่ไฟลวกบ่
สวยเลยแข็งเลยเลยย่านบ่รอดเด้อ ที่ยังไงแหละ
เอาลองเบิ่ง
อาจจะ ยังเชิงหนึ่งก็ยังไข่นะเชิงต้นก็
อืม
เดี๋ยวก็หุ่มเมาคือเก่าดอก
เออแม่นแล้ว โอ้ โอ้บางทีล่ะพี่น้อง แตกออก อืม โอ้เปียกเบิดละข่อย